ที่คนโบราณว่าไว้ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน คำกลอนบทนี้มันสะท้อนชีวิตของดรสุรินทร์ได้อย่างแท้จริงครับ ท่านมุมานะในการศึกษาจนได้รับทุนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา และไม่ใช่แค่ไปเรียนธรรมดานะครับพี่น้อง แต่ท่านจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก คิดดูสิครับ เด็กหนุ่มจากเมืองคอนไปยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของสถานศึกษาของโลก มันน่าภาคภูมิใจขนาดไหน พอเรียนจบกลับมา ท่านก็ลงสู่สนามการเมือง รับใช้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ได้รับเลือกเป็นสสถึง แปด สมัยติดต่อกัน นี่แสดงให้เห็นว่าท่านไม่เคยลืมรากเหง้า ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเลยแม้แต่น้อย จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชื่อของดรสุรินทร์พิศสุวรรณกลาย